สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีเมนูอร่อยมานำเสนอค่ะ เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยทำกินลองทำดูนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ เครื่องเคียงก็จะมีแค่ประมาณนี้ค่ะ มีกุ้งแห้ง หัวไชโป๊หั่นฝอย ถั่วลิสงคั่ว ไข่เจียว ไข่เจียวไม่ต้องปรุงรสค่ะ แล้วก็จะมีถั่วงอกลวกแค่สะดุ้งค่ะ โดนน้ำร้อนแล้วก็ตักขึ้นเลย กุ้ยช่ายก็เหมือนกัน ผักชีสด แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวบางจังหวัดหรือบางภาคอาจจะไม่มีแบบนี้ ต้องให้ทางร้านหั่นให้นะคะ แต่ถ้าเป็นชลบุรีหรืออำเภอบ้านบึง เขาจะมีแบบนี้ขายตลอดค่ะ น้ำจิ้มก็ จะมีแค่น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมะนาว ก็จะมีวิธีทำดังนี้ค่ะ ใส่น้ำปลากับน้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็เปิดแก๊สค่ะ ตั้งไฟให้ร้อน ไม่ต้องให้เดือด แค่น้ำตาลละลาย รู้สึกว่าเริ่มน้ำปลากับน้ำตาลเริ่มร้อนก็ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็คน คนสักพักหนึ่งเพื่อให้น้ำตาลละลาย ให้ลดความร้อนลง เรามาเริ่มปรุงเครื่อง หลังจากได้น้ำปลากับน้ำตาล ตั้งไฟพอร้อนเพื่อให้น้ำตาลละลาย เราก็จะมาผสมกับน้ำมะนาว ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ แล้วก็กวนให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้ว ชิมแล้วได้รสชาติสามรส คือเปรี้ยว เค็ม หวาน เราก็มาเติมเครื่องก็จะมี หอมแดงซอย ผักชีซอยละเอียด พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสด น้ำจิ้มจะมีรสชาติสามรสคือ เปรี้ยว หวาน เค็ม สามรสคือต้องกลมกล่อม จะได้ประมาณนี้นะคะ น้ำจิ้มเมี่ยงก๋วยเตี๋ยว สูตรโบราณค่ะ เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยได้ก็อยู่ที่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มต้องรสเด็ด เรามาลองห่อเมี่ยงกันดูนะคะ ก็ตักน้ำจิ้มราด ถ้ากินเลยก็ราดเลยนะคะ ถ้าห่อแล้วยังไม่กินแนะนำว่าอย่าเพิ่งราดนะคะ แล้วก็ห่อพับมุมเข้ามา พับมุมนี้เข้า เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวก็จะหน้าตาประมาณนี้ เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวจะห่อแบบโบราณเลย ตั้งแต่เด็กมาที่เห็นมาก็จะเป็นห่อแบบนี้ค่ะ จะห่อแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งคือห่อ ปิดหัวเดียวค่ะ ก็จะปิดประมาณนี้ ตรงนี้คือเอาไว้ใส่น้ำจิ้ม แล้วก็ห่อแบบตอนนี้เลยค่ะ ห่อแบบสวยงาม จะเป็นแบบนี้ เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ